สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้ป้าศรีก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นดอกบัว ดอกบัวแบบง่ายๆค่ะสำหรับมือใหม่เลยค่ะ ก็สืบเนื่องมาจากว่า ดอกแบบนี้ป้าศรีเคยทำคลิปไปนานแล้ว ก็มีคอมเมนต์มาบ่อยๆ บอกว่ามันไม่ชัดเพราะมันเป็นสีขาว ว่ามองไม่ชัดเลย ทีนี้ป้าศรีก็เลยว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่ค่ะป้าศรี ก็เลยใช้ริบบิ้นประกบกันสองสี เพื่อจะได้มองเห็นชัดๆ ถ้าเกิดว่าเป็นสีเดียวบางทีมันก็ไม่ชัด เวลาทำป้าศรีดูในกล้องป้าศรีก็ว่าชัด แต่เวลา อัปโหลดไปแล้วมันไม่ชัด มันมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ป้าศรีก็เลยทำประกบกันแบบนี้นะคะ อันนี้ก็สำหรับมือใหม่เลยค่ะ ก่อนที่จะไปทำดอกซับซ้อน เราก็ทำดอกง่ายๆแบบนี้ไปก่อนเลยค่ะ ดอกง่ายแต่สวยงามนะคะ เริ่มทำฐานกันเลยค่ะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะ นี่เป็นเนื้อทรายตาระฆังนะคะ ตัดที่ความยาว หกสิบหก เซนติเมตร แล้วก็พับทบมาค่ะ ให้ปลายยาวต่างกัน สาม เซนติเมตรแบบนี้นะคะ เวลาเราทำฐานเราก็จะใช้ปลายด้านยาวไว้ด้านบนค่ะ เราก็จะเริ่มทำฐานกันเลยค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้อง เส้นที่สามคล้อง เส้นที่สอง เส้นที่สี่ก็สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ ก็นำมาคล้องเส้นที่สามนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็รวบเข้ามาค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบเส้นด้านบน ของแต่ละคู่นะคะ พาดเฉียงไปค่ะ เฉียงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำมาทุกเส้นเลยค่ะ นี่ก็เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ก็สอดล็อกไว้ค่ะ ก็กดให้เป็นรอยตายตัวไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะพลิกมาทางนี้ค่ะ ป้าศรีก็จะหยิบแบบตะแคงแบบนี้นะคะ ขึ้นมาพาดทับกันทั้งหมดสี่เส้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ได้สี่เส้นแบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปล่อยเส้นด้านล่างของสี่เส้นนี้นะคะ เส้นนี้ค่ะ ปล่อยลงมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะหยิบเส้นถัดไปขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปก็หยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เราก็ไม่มีเส้นที่จะหยิบขึ้นไปแล้วนะคะ เราก็เหลือสามเส้นด้านบนแบบนี้ค่ะ เราก็หยิบเส้นด้านล่างของสามเส้นนะคะ สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่ง เขาจะมีช่อง ช่องที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่งก็ลอดไปออกในช่องที่สอง แบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่งก็ลอดไปออกในช่องที่สาม แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็รวบมาค่ะ เราก็ดึงให้กระชับไปด้วยค่ะ ค่อยๆดึงไปค่ะ เราอย่าไปดึงทีเดียวแล้วกระชับเลยไม่ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะ ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ป้าศรีก็จะหยิบขึ้นมาทั้งหมดห้าเส้นแบบนี้นะคะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ ก็เป็นห้าเส้นนะคะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ ก็เป็นห้าเส้นค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาอีกค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ เส้นด้านล่างก็หมดแล้วค่ะ ก็จะเหลือสี่เส้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาดูค่ะ เราก็จะหยิบเส้นทางขวาสุดนะคะ เหลือสี่เส้นแบบนี้ค่ะ สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่ง ลอดไปออกในช่องที่สองแบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่งลอดไปออกในช่องที่สาม เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่งลอดไปออกในช่องที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็พลิกมาดึงทางด้านนี้ค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ อย่าแน่นเกินนะคะ เดี๋ยวเราทำขั้นตอนสุดท้าย จะสอดไม่ไปค่ะ กระชับแล้วเราก็จะสอดไปตามแนวเขาลอดไปสามช่องนะคะ แล้วก็ครบทุกเส้นแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับขึ้นอีกนิดหน่อยได้ค่ะ นั้นเราก็พลิกมาดูก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นทรงสูงขึ้นของผลส้มนะคะ จากนั้นเราก็หยิบเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ จับพลิกไปด้านหลังนะคะ ตรงนี้ให้เขาเป็นแนวตรงกับเส้นด้านล่างแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องสอดสอดเข้าตรงนี้ในขั้นตอนต่อไปค่ะ พลิกไปด้านหลังอีกครั้งค่ะ ในช่องถัดมา ก็สอดมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ พลิก พลิกอีกหนึ่งครั้งค่ะ ไม่ได้สอดเส้นนี้นะคะ แบบนี้ไม่ถูกนะคะ เราต้องสอดเส้นด้านในค่ะ ตรงนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ครบทั้งแปดเส้นแล้วค่ะ แล้วก็ดึงให้เขากระชับขึ้นค่ะ รูตรงนี้เดี๋ยวเขาก็หายไปค่ะ พลิกมาค่ะ สอดลอดไปสามช่องเหมือนเหมือนขั้นตอนเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็จะตัดปลายทิ้งไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ป้าศรีก็จะประกบสองเส้นเพื่อจะให้เห็นชัดๆค่ะ อันนี้ก็เป็นกากเพชรใสตา ที ดับเบิลยู ประกอบกับสีขาวเนื้อทรายตาระฆังนะคะ แล้วก็ตัดสีละแปดเส้นค่ะ ความยาว สามสิบหกเซนติเมตรค่ะ แล้วก็จะสอดเข้าไปใต้ปลายที่เราตัดเมื่อกี้นี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ก็มาลึกมาประมาณนี้ค่ะ ก็สอดเหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยค่ะ สอดเข้าไปใต้ปลาย แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าศรีสอดเสร็จแล้วเราค่อยมาดูกันใหม่ค่ะ ก็ครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปหยิบเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ เส้นด้านหน้าเราแบบนี้ค่ะ จับมาแบบนี้ค่ะ โค้งมาค่ะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นรูปกรวยแบบนี้นะคะ เราก็จะสอดในช่องถัดมาค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อมาเราก็จะทำมาทางขวานะคะ จับเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ สอดมาค่ะ เดี๋ยวเราค่อยจัดอีกทีค่ะ เราสอดไปก่อนค่ะ แบบนี้นะคะ สอดมาแบบนี้เลยค่ะ เราก็ทำเหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยค่ะ จับมาแบบนี้นะคะ สอดไปค่ะ ก็ดึงมาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยดึงอีกทีค่ะ จับมาค่ะ สอดเข้าไปค่ะ สอดเข้าไปในกลีบสีเหลืองนะคะ ต้องจับเสมอกันค่ะ เขาถึงจะมาพร้อมกัน เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ จับปลายให้เสมอนะคะ ถ้าทำเส้นคู่ ทำเส้นเดี่ยวก็ได้ค่ะ ว่าดอกที่ว่ามองไม่ชัดน่ะ ก็ทำเส้นเดี่ยว นี่ป้าศรีทำเส้นคู่เพื่อจะได้มองกันชัดๆไปค่ะ แล้วก็มาดึงให้เขาเข้ามาในกลีบสีเหลืองสักหน่อยค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะสอดลอดไปสามช่องนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ มันก็ครบทั้งแปดเส้นแล้วค่ะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาดูค่ะ ดูว่าเส้นไหนเขาไม่ค่อยเข้าไปเราก็จะดึงค่ะ ป้าศรีดึงตรงนี้นะคะ จับเส้นนี้ค่ะ นับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ค่ะ ดึงนิดๆค่ะ ไม่ต้องเข้าไปในกลีบเยอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ หยิบเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ พลิกมาแบบนี้ค่ะ พลิกอีกหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ สอดในช่องถัดมาเลยค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเข้าไปในกลีบสีเหลืองนะคะ สอดแค่ กลีบสี กลีบสีม่วงนี่ค่ะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องเผื่อใหญ่แบบนี้ เพราะเราจะไม่ได้สอดขั้นตอนต่อไปค่ะ เราดึงเข้ามาแคบๆได้ค่ะ ก็จะทำเหมือนกันนะคะ สอดเข้ามาตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ดึงมาค่ะ พลิกไปด้านหลังค่ะ สอด ใต้กลีบนี้ค่ะ ก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ พลิกไปด้านหลังค่ะ พลิกอีกหนึ่งครั้งค่ะ ก็สอดใต้กลีบนี้ค่ะ พลิกไปค่ะ พลิกอีกหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ สอดใต้กลีบนี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เราก็มาดึงให้เขาเท่ากันนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ดึงไปก็ดูด้วยว่าเขาเท่ากันสวยงามหรือเปล่า จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะจับเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ จับมาทางขวาแบบนี้นะคะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะสอด เส้นข้างๆนี่เลยค่ะ ก็จะใช้นิ้วโป้งซ้ายกดลงไปนะคะ ตรงเนี้ยเขามีหลายเส้น เราต้องสอดให้เขาลอดไปหลายๆเส้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ทะลุมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึง จะได้ประมาณนี้ค่ะ ทำมาทางซ้ายนะคะ จะได้ไม่บังกัน เนี่ย ถ้าไม่เท่ากัน ถ้าใครทำเส้นคู่ก็ต้องตัดให้เท่ากันนะคะ โค้งมาค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะ ที่เราโค้งมาเนี่ย ก็ดึงมาค่ะ จับแบบเนี้ยโค้งมาค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะได้กลีบแบบนี้ค่ะ เราก็มาดูให้เขาเท่าๆกันนะคะ เท่าๆกันแล้วเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ หยิบเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ จับ โค้งกลับมาแบบนี้นะคะ สอด ในเส้นถัดมาแบบนี้เลยค่ะ สอดแบบนี้นะคะ ก็จะโผล่ขึ้นมานี่ค่ะ ก็ดึงขึ้นมาค่ะ แล้วก็ระวังกลีบที่แล้วนี่เขาจะขยับแล้วก็จัดให้พอดี ทำเหมือนเดิมค่ะ เราจะทำมาทางขวา หรือเราจะขยับทำมาทางซ้ายก็ได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ ก็ดึงค่ะ ป้าศรีก็จะทำมาทางซ้ายนะคะ เราจะมีอีกกลีบหนึ่งที่สอดย้อนขึ้นมานี่คือจะมีอีกกลีบหนึ่งค่ะ ถ้าหยิบไม่ถนัดก็ใช้แหนบคีบออกมาก็ได้นะคะ ก็จะได้แบบนี้แล้วค่ะ ก็จะทำ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ กลีบสุดท้ายค่ะ จับมาทางขวาแบบนี้ค่ะ โค้งมาเหมือนเดิม เหมือนกลีบเมื่อกี้นี้แหละค่ะ แบบนี้ค่ะ โค้งมาเหมือนเดิม แล้วก็สอด อ่า เราจะสอดตรงนี้นะคะ ระหว่าง ระหว่างกลางของกลีบนี้กับเส้นที่เราสอดย้อนขึ้นไปค่ะ ก็สอดเข้ามาเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็ดึงมาประมาณนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ ทำมาทางซ้ายนะคะ แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็อาจจะแน่นๆหน่อย ถ้าใครมีริบบิ้นแข็งๆเราก็สอด นำไว้ก่อนก็ได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะสอดง่ายค่ะ สมมติว่าใครดึงมาแน่น มันก็จะสอดยาก เราก็ต้องหาตัวช่วยค่ะ แบบนี้ค่ะ สามสิบหกเซนติเมตร จริงๆแล้วพอดีนะคะ ถ้าเป็นเส้นเดี่ยวนี่ก็จะพอดี ก็จะเหลือเยอะกว่านี้ แต่ถ้าใครไม่ถนัดก็ตัดไปเลย สามสิบเจ็ดเซนติเมตร เพิ่มไปอีกเซนติเมตรหนึ่ง ปลายเขางอเขาก็จะสอดไม่ค่อยออกก็เล็มเอาใหม่ค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ป้าศรีก็แนะนำถ้าใครทำทีแรกอ่ะ ก็ตัดยาวไว้หน่อยนึงก็ได้ค่ะ เป็นมือใหม่ทำครั้งแรกอ่ะ ตัดไปเลย สี่สิบเซนติเมตรไว้ก่อน พอเราชำนาญแล้วเราก็ค่อยๆลดลงมา ให้มันพอดีค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจัดให้เท่ากันก่อนนะคะ ก็เท่ากันแล้วค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะสอดเก็บขึ้นไปเลยค่ะ นี่มันก็ยาวไปหน่อยป้าศรีก็จะตัดออก ถ้าใครตัดมายาวก็ สามเซนติเมตรค่ะ ไม่ต้องยาวกว่า สามเซนติเมตร จากนั้นเราก็จะหยิบ สอดลอดไปด้านบนนะคะ แบบนี้ค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ เราก็สอดเหรียญทีหลังได้แบบนี้นะคะ สอดเข้าไปตามแนวแบบนี้เลยค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ก็สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ป้าศรีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของป้าศรีจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ